มินเริ่มขี่ม้าตั้งแต่อายุ สิบห้า ค่ะ ที่เริ่มขี่เพราะว่าตอนแรกคุณพ่อมีม้าแข่ง แล้วก็เริ่มขี่ม้าแข่งที่ฟาร์มเล่นๆ จนมีเพื่อนชวนมาขี่ แล้วก็ได้เข้าไปขี่ที่สมาสโมสรทอรามเพราะใกล้บ้าน กีฬาขี่ม้าเป็นกีฬาที่สนุกแล้วก็ท้าทาย เมื่อก่อนก็ขี่ม้าอยู่ตามชายหาดหัวหินก็เห็นว่าสนุกดี แล้วก็อยากจะเริ่มจริงจังกับกีฬาแบบนี้มากขึ้น ตอนแรกเริ่มขี่ก็ขี่กระโดดก่อน แล้วก็ครูปุ้ยได้ชวนไปแข่ง eventing ครั้งแรก ตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่า eventing คืออะไร แต่พอแข่งไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกชอบกีฬาด้านนี้มันท้าทายดีค่ะ มันได้รวมทั้ง สาม ประเภททั้ง dressage ทั้ง cross country แล้วก็ show jumping ด้วย ใน show jumping แมตช์ที่ประทับใจมากที่สุดมีอยู่ สอง แมตช์ที่เชียงใหม่ที่มินโดด clear round เมตรยี่สิบห้ากับที่ อี พี clear round เมตรสามสิบเพราะทั้งสองแมตช์ก็ไม่ได้คาดไว้ว่าจะ clear round ก็เรามาก็ clear round ให้ ส่วนใน eventing ก็เมื่อปลายปีที่แล้วที่มีจัดแข่งที่พัทยาที่ไทยโปโลก็เป็นแข่ง one star เป็นการแข่งขัน one star ของมินครั้งแรก แล้วมาก็ได้เคลียร์ cross country ในระดับ one star ให้มินก็มินก็ดีใจมากเพราะว่ามินไม่เคยโดดในความสูงขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่าระยะทางจะยาวไกลขนาดนั้นค่ะ แต่ก็ผ่านพ้นไปได้อย่างดี ตัว show jumping ชื่อลาซินาจีค่ะ พ่อของเขาชื่อลาซิโนเขาเป็นโฮลสไตน์เขาเกิดเมื่อปี สองพันสอง ส่วนตัว Eventing ก็มาจากเยอรมันเหมือนกัน เป็นพันธุ์โอเดนเบิร์กเขาตัว Eventing นี่ชื่อว่า Painter's Pier เคยติดเยาวชน เป็นม้าของเยาวชนทีมชาติเยอรมันมาก่อนแล้ว แข่งในระดับ two star มา ตัวมาก็ต้องมี fitness program ให้เขา ขี่ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ แล้วก็คอยดูเขาว่าเขาล้าเจ็บกล้ามเนื้อหรือเป็นสุขภาพเขาเป็นยังไง แล้วก็ดูอาหารอาหารเช่นว่าเรามาแข่ง eventing cross country ระยะทางไกล เราต้องเพิ่มพลังงานให้มัน เราก็จะเลือกเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูง ถ้าเป็นแมตช์ที่ใหญ่หน่อย เราก็จะดูความฟิตของม้า เราก็ต้องขี่ให้สม่ำเสมอ ดูสุขภาพร่างกายเขาว่าเขา happy เขาสุขภาพดี ให้อาหารที่ดีกับเขา ให้วิตามินเสริม อย่างเช่น มามิ้นมาแข่งในรายการนี้มามิ้นแข่ง eventing cross country ต้องใช้พลังงานเยอะ มิ้นก็จะเลือกใช้ Max Win Performance ผสมกับ Max Win Cool Energy ก็เพื่อให้เขามีพลังงานที่มากขึ้นที่จะได้เพียงพอกับการแข่งขันในแต่ละครั้ง และถ้าม้าไม่ได้แข่ง ในแมตช์ที่ ใหญ่เราก็ลดอาหารลง แต่ว่าการฟิตม้าก็อาจจะขี่น้อยลงพักมันบ้างหลังแข่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ม้าเป็นสัตว์ที่ใจดี ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนเห็นกัน ก็ลองมาขี่กันดูว่าชอบไม่ชอบถ้าชอบก็เล่นต่อแต่ส่วนมากก็จะติดใจแล้วก็ชอบขี่กันต่อ แต่ว่าฝึกไม่ยากค่ะ ง่ายๆ อย่างมิ้นก็ ขี่มาแค่สามปีกว่าเอง
อาหารม้าแม็กซ์วินเพื่อสุขภาพม้าที่ดีทุกสายพันธุ์